สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมเข่งทองคำเพื่อต้อนรับตรุษจีนกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมี แป้งข้าวเหนียวนะคะ500 กรัม นะคะ น้ำตาล 500 กรัมเหมือนกัน นะคะ อันนี้สูตรนี้ของเราใส่กะทินะคะ ถ้าไม่ต้องการใส่กะทิก็ไปบวกเป็นน้ำนะคะ กะทิก็จะ100 กรัม ส่วนน้ำถ้วยครึ่งนะคะ แล้วก็ ส่วนสำคัญที่จะทำให้ขนมของเราเป็นสีทองคำได้ก็คือฟักทองนะคะ ฟักทองก็จะประมาณ 200-250 กรัม อยู่ที่สีของฟักทองด้วยนะคะ อันนี้อยู่ที่สีของฟักทองด้วย แล้วเราก็จะมีส่วนผสมเพิ่มนะคะ ก็คือแปะก๊วยอันนี้เราจะมาแต่งนะคะ แล้วก็กระทงซึ่งเช็ดสะอาดแล้ว แล้วก็ทาน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็ แป้งข้าวเหนียว 500 กรัมนะคะ น้ำตาล 500 กรัมนะคะ กะทินี่เราใส่ให้หมดนะคะ แล้วก็ฟักทอง นะคะ อันนี้เราก็เคล้า ข้าวเหนียวน้ำตาล กะทิแล้วก็ฟักทองเข้าด้วยกันนะคะ มือล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะคนโบราณไม่ค่อยจะถนัดการ ใส่ถุงมือ นะคะ แล้วก็เคล้าให้เข้ากัน เหมือนขนมเทียนเลยนะคะ แต่เพียงแต่ว่าอันนี้เราสูตรนี้เราเผอิญใส่กะทิ ถ้าไม่ต้องการกะทิก็ ใช้ส่วนนี้เป็นน้ำแทนนะคะ อันนี้คือ100 กรัม อันนี้เราก็จะค่อยๆใส่น้ำทีละน้อยนะคะ ถ้าเรามีน้ำมะพร้าวนะคะ เราอาจจะใช้น้ำมะพร้าวใส่แทนน้ำได้นะคะ ก็จะหอมไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ระหว่างที่เราคนเนี่ยเราไม่ได้คนเฉยๆนะคะ เราคนแล้วเราบีบไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ ฟักทองกับแป้งเนี่ยมันเข้าเนื้อกัน ถ้าสมมุติว่า น้ำมันน้อยไปนิดนึงคือหมายความว่าความหนืดมันเยอะเกินไป เราก็สามารถเพิ่มได้เล็กน้อยนะคะ อันนี้จะเอาละกำลังดีละ แต่ว่าเราจะคนให้มันเข้ากัน ดีกว่านี้หน่อยนึง แล้วหลังจากนี้เราก็จะพักไว้ ประมาณ6 ชั่วโมง นะคะ เราถึงจะมานึ่งเพื่อให้แป้งมันเซ็ตตัวดี นะคะ อันนี้ได้เวลาแล้วนะคะ ทีนี้ วันนี้เราจะ แต่งขนมเข่งเรา ให้สวยงามหน่อยนะคะวางเฉยๆไม่ได้ต้องกดนะคะไม่ต้องกด อันนี้เราซื้อมาเนี่ยเขาจะต้มมาละ แล้วก็ เราก็จะ เอามาต้มล้างน้ำแล้วต้มอีกทีนะคะ แปะก๊วยเนี่ยนะคะนอกจากช่วยเรื่องความจำแล้วยังทำให้แก่ช้าและอายุยืนด้วยค่ะ อันนี้เราก็จะไปนึ่งนะคะ นึ่งไฟแรงประมาณ10นาทีแล้วก็ นึ่งไฟกลาง อีก15นาที ขอให้ตรุษจีนนี้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆกันในตรุษจีนปีนี้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามค่ะ